มาตรฐานสูงจนไม่มีผู้ชายอยู่ด้วย ชีวิตเอิ๊ก พรหมพร สวยและรวยไม่ง้อใคร อายุ 51 ปียังสวยออร่าไม่มีคำว่าแก่ อดีตผู้ประกาศสุดสวยเอิ๊ก พรหมพร สวยรวยแค่ไหน ขนเครื่องเพชรชุดหรูของใช้แบรนด์เนมส่วนตัว เข้าฉากละคร ไม่อยากให้พูดเรื่องตัวเงิน แต่มันเป็นความคุ้มค่าทางจิตใจ เมื่อผู้ใหญ่เห็นว่าเราเหมาะที่จะเล่น เราก็เล่น หลายๆคนคงรู้จักผู้ประกาศข่าวสุดสวยอย่างเอิ๊ก พรหมพรเป็นอย่างดีเลย ซึ่งเจ้าตัวเคยมาเปิดใจในรายการว่ายอมรับ เป็นคนรักษาของเก็บของดีกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายไม่ใช่มีเงินแล้วกำเงินเดินไปซื้อจะซื้อได้ คุณต้องมีการสะสมมีโควต้าพร้อมโชว์กระเป๋าหนังจระเข้ใบที่สุดหวงมากๆหลักล้าน โดนน้ำไม่ได้จะด่างจะออกนอกบ้านต้องดูฟ้าฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะไม่เอาออกไปกระเป๋าแบรนด์นี้ของตัวเองมีเป็นหลักหลายสิบใบ เรื่องความรักสวยรวยเนี้ยบเอิ๊กบอกมีคนกล้ามาจีบแต่ไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่ด้วยยากมาตรฐานเราสูง นี่ลดลงมาเยอะแล้วเมื่อก่อนหนักกว่านี้มาก เมื่อก่อนไม่มีระเบียบคือผิด ตอนนี้เข้าใจมากขึ้นจริงๆ เราไม่เคยบอกว่าใครเป็นแฟนจะบอกเป็นเพื่อนหมด อย่างพี่ฝนเราก็ไม่เคยบอกว่าเป็นแฟน เพื่อนกับแฟนก็ไม่ต่างกัน เพื่อนลึกซึ้งกว่าแฟนอีก อยู่แล้วเข้าใจการรับความเป็นตัวเรามากกว่า ตอนนี้มีความสุขมากชีวิตลงตัวทุกเรื่องงานตัวเองคุณแม่เมื่อก่อนอุทิศเวลาให้งานหมดตอนนี้ได้ทำสิ่งที่อยากทำอย่างอื่นบ้าง เอิ๊กเล่าว่าจากที่หลายๆคนเห็นว่าบุคลิกของเอิ๊กนั้นดูแล้วออกแนวว่าเป็นคนกล้าๆเป็นคนตรงๆ เลยทำให้หลายๆคนคิดว่าเอิ๊กเป็นคนแรงๆ หรือเป็นคนดุก็เลยไม่ค่อยมีคนกล้าที่จะเข้ามาจีบสักเท่าไหร่ก็เลยมีคอนเซ็ปต์เรื่องความรักเป็นของตัวเองว่า ไม่ต้องรอให้ใครมาชอบแต่ถ้าเอิ๊กชอบก็จะขอเป็นคนเลือกเองเลย ก็ออกแนวประมาณว่าถ้าให้เอิ๊กเป็นคนเข้าไปจีบก่อนก็เสร็จหมดทุกราย ส่วนสเปคผู้ชายที่เอิ๊กจะเลือกก็แนว แบบเจ้าชายคือหน้าตาดีการศึกษาดีฐานะดีบุคลิกต้องดูเจ้าชู้นิดๆ ถ้าหากว่าหาเจอไหมผู้ชายแบบในสเปค ก็ตอบได้ทันทีเลยว่าไม่มีเลยวิธีแก้ของเอิ๊กก็คือคบไปหลายๆคนก็จะได้คบตามสเปคที่เราต้องการ แล้วการที่เราเคยคบทีเดียวหลายๆคนมันเลยเหมือนกรรมตามสนองเพราะตอนที่เอิ๊กคบอยู่กับคนนึงเขาก็คบซ้อนเหมือนเลยแล้วเอิ๊กมารู้ความจริงก็เพราะว่ามีผู้หญิงโทรเข้าโทรศัพท์เอิ๊กแล้วขอสายแฟนเรา เอิ๊กก็ถามกลับไปว่าเขาเป็นใครผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่าเป็นแฟนของแฟนเรา แต่อีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้นั่นก็คือชีวิตเอิ๊กเคยเฉียดการแต่งงานมาแล้ว ทุกวันนี้ชุดแต่งงานยังแขวนอยู่ที่บ้านอยู่เลย คือพอใกล้วันงานเข้ามาเราเองก็เริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นไม่อยากแต่งงาน ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ